สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลง อ่า วันนี้จะมาฝึกร้องเพลงนะคะ หัดร้องเพลงจ้าแล้วมีลูกสาวมา ร้องด้วยวันนี้นะคะ มาฟังเสียงกัน อ่า ลูกสาวสักท่อนสิ
ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีไผได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมา หากว่าฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
สวดสวดค่ะ ลูกสาวค่ะ ลูกสาว วันนี้มาหัดร้องเพลงค่ะสิได้ไปโรงเรียนสอนการแสดงบ่น้อลูกสาวเนี่ยสิได้นำเขาบ่น้อค่ะวันนี้ก็มาหัดร้องเพลงนะคะ สาวหน่อยก็มาหัดร้องเพลงคือเก่านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ